สวัสดีค่ะทุกคน Porly Review ค่ะ คลิปนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงซีรีส์ที่เล่าเรื่องราวของกีฬาลูกขนไก่อย่างแบดมินตันผนวกเข้ากับความรักมิตรภาพระหว่างเพื่อน จะสนุกสนานจะลุ้นขนาดไหนท่านเพื่อนพร้อมแล้ว แล้วก็เป็นตัวชาร์จพลังกับซีรีส์เรื่องนี้กันเลยค่ะ Going to you at a speed of 493 km โดยที่ซีรีส์เรื่องนี้ค่ะมีทั้งหมด 16 ตอนด้วยกันนะคะนำแสดงโดยพ่อก๋วยเตี๋ยวของเรานั่นเองนะคะ แชจงยอบนั่นเองจากรักนี้ห้ามไม่ได้นะคะ ประกบคู่กับพัคจูฮยอนจาก ZombieDetective ร่วมด้วยคิมมูจุน ซอจีเฮ แล้วก็พัคจีฮยอนค่ะโดยที่ซีรีส์เรื่องนี้ค่ะบอกเล่าเรื่องราวของแบดมินตันสาวผู้มีพรสวรรค์อย่างพัคแทยัน ที่วันนี้ตัดสินใจหวนกลับคืนสู่วงการลูกขนไก่อีกครั้งหนึ่งหลังจากเงียบหายไปนานถึง 3 ปี เพราะว่ามีข่าวว่านางเอกนั้นแอบยัดเงินใต้โต๊ะให้กับกรรมการทุกคน แต่ว่าก็ไม่มีใครรู้เบื้องลึกเบื้องหลังที่แท้จริงนะ แต่ว่างานนี้มีผู้เกี่ยวข้องแน่นอนค่ะ นั่นก็คือพัคจุนยอง พี่สาวนักแบดมินตันคนสนิทของนางเอกที่พอหลังจากนางเอกตัดสินใจหายไปจากวงการนะ พี่สาวก็มีข่าวว่าได้รับบาดเจ็บแล้วก็หายตัวไปเหมือนกัน ที่แบบว่าไม่แม้กระทั่งติดต่อครอบครัวหรือว่าแฟนหนุ่มรุ่นน้องนักแบดมินตันอย่างยุกจองวานเลย ที่ก็ทำให้ยุกจองวานนะรู้สึกโกรธเคืองนางเอกหนักมากนะ เพราะจากข่าวที่ได้ยินมาว่านางเอกยัดเงินใต้โต๊ะบวกกับความที่แบบว่าแฟนตัวเองหายไปอ่ะก็เลยมีความทั้งโกรธทั้งแค้นนางเอก แล้วก็มีความต่อว่ามีความจ้องจะแกล้งนางเอกตลอดเลยค่ะทุกคน ซึ่งพอนางเอกตัดสินใจกลับมาตามความฝันที่วางไม่ลงอีกครั้งนะทุกคนมันก็ไม่ง่ายเลยเพราะว่าเรื่องราวความจริงที่เกิดขึ้นเมื่อตอนนั้นน่ะ ก็บอกใครไม่ได้มันจุกทุกคนมันจุกอยู่ตรงคอหอยเนี่ยขอแอบกระซิบเลยละกันเพราะว่าเรื่องราวตอนนั้นน่ะจริงๆอ่ะนางเอกมีส่วนเกี่ยวข้องจริงๆจนพี่สาวอ่ะเล่นแบดต่อไม่ได้เลยมันก็เลยยังแบบมีความค้างคาใจอยู่มันยังจบไม่ลงมันจบไม่ได้ด้วยดีอ่ะแล้วข่าวที่ออกมาว่านางเอกยัดเงินใต้โต๊ะก็ค่อนข้างแรงนะสำหรับวงการนักกีฬาเนาะเพื่อนๆในทีมยูนิสอะค่ะทีมใหม่ที่นางเอกมาสังกัดอยู่เนี่ยก็คือแบบยอมรับไม่ได้หรอกเพื่อนๆในวงการทีมอื่นก็ยอมรับนางเอกไม่ได้เช่นกันนะคะนางเอกก็เลยตกที่นั่งลำบากแบบสุดๆแบบมากๆจนทุกคนก็สงสัย Porlyreview ก็สงสัยเหมือนกันทุกคนว่าลำบากขนาดนี้ไม่น่าจะแจ้งเกิดแบบเหมือนตอนก่อนหน้านี้ได้อีกครั้งแล้วนะแล้วกลับมาทำไมลำบากขนาดนี้ที่ใดๆก็คือตรงกันข้ามอย่างมากๆมากๆวิสัยทัศน์นางเอกที่แบบอยากจะกลับมาตรงกันข้ามกับหนุ่มคนนี้เลยค่ะหนุ่มผู้อยากจะเลิกเล่นแล้วทุกคนไม่อยากเล่นแล้วเพราะว่าได้เงินไม่ค่อยเยอะตรงใจอย่างพัคแทจุนชายผู้เคยทำสถิติในการตีด้วยความเร็ว 493 กิโลเมตรไว้ได้นะคะที่กะจะเลิกเล่นแล้วแต่พอเจอเพื่อนเก่าอย่างพัคแทยังเขาเคยรู้จักกันมาตอนเด็กทุกคนนางเอกของเรานั่นเองพระเอกอ่ะก็ตัดสินใจอ่ะจะไม่เลิกเล่นแล้วมันแบบว่ามีข้อความมีความตรงใจสะกิดใจอะไรกันบางอย่างนะค้นพบแรงบันดาลใจใหม่ค่ะและเข้าร่วมทีมยูนิสทีมเดียวกับนางเอกที่เราก็ต้องตามไปลุ้นกันต่อว่าคู่หูตระกูลพักอย่างพัคแทจุนพัคแทยังพระนางของเราเนี่ยจะเริ่มต้นด้วยดีในวงการลูกขนไก่ได้หรือไม่เรื่องราวที่เคยเกิดขึ้นในอดีตจะยังได้รับการแก้ไขให้ถูกต้องได้หรือเปล่าลุ้นกับนางเอกหนักมากเอาใจช่วยด้วยนะคะจุดเริ่มต้นในการชอบกีฬาแบดมินตันสู่การเข้าใจกันของคู่หูพักจะดำเนินไปอย่างไรเมื่อเขามีกฎว่า ห้ามเดทกันนะจ๊ะตามไปเอาใจช่วยคู่หูพักกันต่อได้ใน Going to you at a speed of 493 กิโลเมตรกันต่อด้วยนะคะ ที่ใดๆก็คือทุกคนเรื่องราวของคู่หูพักทั้งสองคนน่ะมันมีความพึ่งพากันเข้าใจกันจริงๆที่แบบว่าผิดคาดจากตอนแรกที่ Porly Review เห็นรูปโปสเตอร์เข้าใจว่าน่าจะเป็นแบบเรื่องที่แบบว่านางเอกตีไม่เก่งกำลังจะแบบว่าพยายามฝึกฝนตัวเองให้กลายเป็นนักแบดมินตันที่ยิ่งใหญ่อะไรอย่างนี้คือเรื่องมันแบบว่าพลิกล็อกเป็นอีกแบบนึงเลย มันมีความซึ้งมันกินใจมันมีความประคับประคองกันดูแลกันของทั้งคู่เพราะตัวครอบครัวของพระเอกอะค่ะก็คือสนใจแต่พี่สาวที่เป็นนักแบดทีมชาติไม่ค่อยสนใจพระเอกที่แบบว่าความจริงแล้วพระเอกก็ชอบแบดเหมือนกันนะเหมือนมีความถูกเมินๆหน่อยๆเหมือนไม่มีตัวตนในบ้านในขณะที่นางเอกเป็นเด็กกำพร้าครอบครัว ที่เป็นพ่อเป็นโค้ชอะค่ะรับมาเลี้ยงดูเพราะว่าเล่นแบดได้นางเอกก็เลยพยายามหนักมากทุกคนกับแบดเพราะว่าคิดว่าถ้าเล่นแบดไม่ได้อะก็คือน่าจะเหมือนไม่ได้รับการดูแลไม่ได้รับความรักจากครอบครัวการสนใจจากครอบครัวอีกต่อไปนางเอกก็เลยมันจะแก้ปัญหาด้วยคนเดียวอะไรอย่างนี้ด้วยแบบปิดบังความจริงด้วยพอเกิดเรื่องราวกับพี่สาวในตอนนั้นนะคะก็คือมีความเคว้งอะทุกคนเคว้งหนักมากสุดไปเลย แต่พอมาเจอพระเอกก็คือมันเหมือนมีความเข้าใจเปิดอกเปิดใจคุยกันจนรับรู้ถึงทุกอย่างในความรู้สึกทุกๆอย่างที่ตัวบทก็น่ารักมีความเหมือนพูดตรงๆมีความ ตะคอกกันเล็กน้อยแต่มันมีความเขินๆมันดูเหมือนทะเลาะกันนะทุกคนมันมีความเสียงดังๆแต่มันมีคำว่ารักคำว่าฟินเต็มไปหมดเลยค่ะอยากให้ไปดูพระเอกก็น่ารักแสนดีมากมากดีกับทุกคนไม่ใช่แค่นางเอกนะดีแบบดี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 พยายามเข้าใจเรื่องราวทุกๆอย่างที่แบบโอ๊ยดีอะทุกคนพร้อมกับต้องเก็บความลับที่ว่าตัวเองนั้นคือน้องชายของพัชจุนยอนก็คือน้องชายของพี่สาวนั่นเองถ้านางเอกรู้เรื่องความรักของทั้งคู่จะเป็นยังไงถ้าครอบครัวพระเอกรู้เรื่อง เรื่องราวความรักของทั้งคู่จะเป็นยังไงนะตามไปเอาใจช่วยกันด้วยนะคะ เรื่องราวของนางเอกกับพี่สาวที่ก็โอ้โหทุกคนขอภาวนาให้จบลงได้ด้วยดีเถอะมีทาง landing ที่แบบว่าโอเคไม่ขรุขระจนเกินไปด้วยไหมเพราะด้วยความที่มันค้างคามานานเกินไปแล้วมันมีความแบบ ไม่เข้าใจกันตอนนั้นน่ะแบบจะจบกันยังไงอะทุกคนตามไปเชียร์ทั้งสองคนกันต่อด้วยนะคะที่ทั้งสองคนน่ะก็ยังรักยังหวังดีต่อกันนะแต่มันเคลียร์จบได้ไม่ดีไง ตามไปลุ้นทั้งคู่ด้วยค่ะความแก๊งความทีม unit ที่แบบตอนแรกทะเลาะกันนะแบบเข้ากันไม่ได้เลยแต่พอตอนหลังๆก็คือมันเริ่มเปิดอกเปิดใจมันผ่านอุปสรรคต่างๆนานาด้วยกัน ก็คือเลิศค่ะทุกคนสนุกตลกซึ้งประทับใจทุกคนหนักมากพร้อมด้วยความน่ารักกุ๊กกิ๊กมุกมิกของยูมินสาวนักแบดต่างทีมลูกสาวสุดที่รักของโค้ชนะคะสู้เพื่อความรักของนางจริงๆ Porly Review ชอบตัวละครนี้หนักมากความรักที่มอบให้ต่อยุทธจังวานชายหนุ่มผู้ยัง อยู่กับความรักครั้งเก่าที่มีต่อพี่สาวด้วยความที่มันยังจบกันแบบ เก้ๆกังๆด้วยแหละที่ก็ต้องตามไปลุ้นกันค่ะทุกคนว่าลูกตือความน่ารักของยูมินจะคว้าใจจองวานได้หรือไม่คู่นี้น่ารักไม่ไหว และก็อย่างที่บอกไปเรื่องราวผูกเข้ากับกีฬาแบดมินตันและนำเสนอได้น่าสนใจมากจริงๆผิดคาดหนักมากมีบทซึ้งๆโดนใจหนักมากอยากให้ทุกคนได้ตามไปดูตามไปลุ้นกับเรื่องราวทั้งหมดกันต่อด้วยนะคะใน Going to you at a speed of 493 km อย่าลืมตามไปรับชมกันด้วยนะคะ